ทักทายสบายดีพี่น้อง หลังจากที่เฮากินข้าวยาเฮาได้ย้ายบ่อนมา เดี๋ยวจะเฮาเบิ่งบ่อนที่คอยจะพักมื้อคืนนี้ นี่เครือแรงน้ำนี่ อยู่ห้วยนี่ก็น้ำนี่คอยจะมาพักอยู่เตอนี่ อยู่ในป่าถ้ำนี่โอ้ทำตัวนี้แสดงว่ามีคนมาอยู่ก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยน่าเขาเฮ็ดขั้นใดข้างแน่นะอ่าลงได้สบายเลยโอ้มีห้องบอนอยู่มีห้องบอนนอนบอนนอนก็มี แสดงว่าเขาหากระเมอพี่น้องเอ้ยน่าหากองไฟเขาก็หาจักจักแมนเพอจักเป็นชุดเลอเนาะที่มาพักก่อนหน้านี้เนาะเพื่อฮูกะคอมเมนต์มาบอกค่อยแน่ค่อยกะหากะมาฮอด มาครั้งทำอิฐอยู่ในป่าถ้ำตัวนี้ค่อยจะมาอยู่นี่นี่คืนนี้กับเบาซอนเพิ่นแต่ว่าตัวนี้มีฮูว่าเพิ่นสร้างไว้ตัวนี้ อันนี้ก็เขาหากะเมอแล้วเบิ่งเดี๋ยวจะเฮาเบิ่งน้ำเนาะบ่อนไซของเฮานะน้ำอาบสบายเลยน้ำอาบน้ำใสผู้เทิงผู้กาน้ำตกตาดพุ่นน้ำไหลทึนๆอยู่เทิงก็หลังจากที่อาบน้ำแล้วก็ซุ่มคอยทั้งสองคนก็หาเลาะขึ้นตีนด่านได้มานี่จะเลาะหาแถวตีนด่านพุ่นละไปเลาะหาอยู่หากินละไปเลาะเบิ่งเห็ดละโงกเห็นบ่าวชอนเพิ่นว่าตอนขามานะเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นสองดอกสามดอกนี่ละเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเดียวเลยเนาะว่ามันจะมีบ่หลังจากที่ชุมคอยหาเห็ดละโงกก็ได้เห็ดละโงกบ่สอนเพิ่นได้สองสามดอกนึงเนาะแต่ตอนนี้ค่อยมาหาหักหน่อไม้ไหลอยู่นี่แคมโฮยนี่หน่อไม้ไหลอ่อนหลายอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยมันโดงเยอะขนาดนี้ไม้ไหล มันไม่ไล่ก็ได้ชำนี้ละได้หลายเติบคันเฮาจะหาเอาลายก็นี่ก็ได้แต่ว่าอันเซอร์เฮาไม่มีนะเบิ่งมาสอนเพิ่นจะเซอร์ร่มก็ไปเฮ็ดบ่อ่าเพิ่นไปเอาอยู่เอาธงยางเอาแนวเซอร์อยู่ฮะเฮ็ดละโงก
แม่นบ่นี่เอาอยู่ด่านผู้ใดเป็นอันนี้
แม่นล่ะ
ไม่เห็นละงะบ่
เฮ็ดละโงกล่ะ
ฮะ
มีเฮ็ดละงากอีกบ่
เออ
แม่นนะแม่นแม่นแม่น
แม่นบ่
อืมไปเมื่อบัดนี้อ้อกับบอน
ฮะทีนี้เดี๋ยวละ
มาสอนเพิ่นไปจอบยิงนกกระโต้งเขียวเนาะโอ้เตอด่านหมดละอยู่ปลายไม้พวกบินไปละได้ยินบ่ชอนเพิ่นยิงไปสามบาทละมีฮูเพิ่นได้บ่หรือบ่ได้เพิ่นยังมีทันออกมาจ้ะปะนี้เดี๋ยวรอท่าเบิ่งนำเดียวค่อยยิงไปบาทนึงยิงนกอะนะนกหลวางพี่ทื่อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เวลาก็ค่ำลงแล้วพี่น้องเอ้ยฝนก็มาอีกละหิมยับหิมยับมาอีกละค่อยก็ได้ออกไปท่าอยู่บ่อนท่าบ่ชอนเพิ่งบ่ชอนเพิ่นมาเพิ่นละได้เพิ่นตอนนี้ก็ค่อยได้มาฮอดบ่อนละเดี๋ยวจะเก็บเครื่องเก็บของมาไว้ก่อนตอนนี้ฝนก็ตกลงมาเก็บเครื่องเก็บของเข้ามาไว้ก็แทบจะพิทันโตตนกระเป้เหมือนนะฮะป้าก็ได้มาอยู่ในป่าถ้ำนี่ละพี่น้องน้ำก็เริ่มไหลเข้ามาละถ้าก็เช่นเนี่ยเพราะว่าเราจะนอนนี่ได้มื้อมื้อนี้มีหัวมันจะนอนได้หรือบ่ถ้าฝนต้องแห้งน่าจะน้ำน่าจะพาเข้ามาแต่เบ้าซอนเพิ่นน่ะยังมีท่านมาฮอดอยู่จักเพิ่นไปเพิ่งผลมีเชื่อเนาะ
ใครเฟิร์ส ถนนยาวฝนตกอ่ะ
มาชอน
ลุกได้คนยาวนะ
มาชอนมันยิงนกกันนะนกกระโตงพี่น้อง นกกระโตงเจ้าโกน ยิงสองบาทมีได้ชักบาท
ตรงไหนเช่นนกบ้านนี่นกนะ
ฝนกะ ฮอดโคบเก้ามันกะตกลงมาอีกเมินเมื่อคืนนี้เลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าดีแนวนึงมื้อนี้เฮาได้นอนถ้ำ นะถึงแม้มันจะได้นอนถ้ำกะ น้ำก็ย้อยลงมาตามปะถ้ำนี่นะ จะย้อยฮอดเชื่อแล้ว พออยู่หลุมนี่ก็เป็นห้อยนี่ น้ำก็ย้อย น้ำพลาบๆอยู่ ตอนนี้ค่อยก็ จะไปหาใบหน่อไม้อยู่ มาใบหน่อไม้ล้างหน่อไม้อยู่พุ่นละ สายน้ำพุ่นละ แล้วก็ จะล้างเฮ็ดน้ำบ่สอนเพิ่นดังไฟ นึ่งข้าวเนาะ จิปิ้งเฮ็ดละโงกนี่แหละป่นแจ่วกินกับหน่อไม้ต้มมื้อแลงนี่ บ่ชอนเพิ่นก็ ไปได้ เพิ่นว่าไปจอบเบิ่งดงน้อยนี่ก่อนเด้อเพิ่นว่า ถึงเธอมีไก่ป่าไก่เพลอนะ เพราะฝนหากระเซ้าตกเด้เพิ่นไปได้ ไปหาเลาะยิงนี่ได้ คนคอยก็เฮ็ดกินท่าอยู่บ่อน ปิ้งเฮ็ดละโงกนี่ได้ท่า เฮาก็จะเตรียมปิ้งเฮ็ดป่นแจ่วแล้วบัดนี้แต่ว่าข้าวก็ยังทันสุกดอกพี่น้องเอ้ย ไข่มันเราก็จะเซฟเอาไข่มัน ตอนนี้ก็ตะเว้นก็ตกดินแล้วเนาะเริ่มค่ำละแต่เบ้าชอนเพิ่นไปเลาะอี ยังมีท่านมาอยู่อ่าต้มต้มหน่อไม้ก็สุกละนึ่งข้าวก็สุกพอดีเบิ่งซิมมันก่อน
จะดีวะ
ลองด้วยจ้ะ มีขมได้ ขมบ่
ผมอ่ะผมแห้งฮะเนี่ย
<laughs> ตอนนี้มีขมแล้วตัวนี้นะ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็จะปิ้งเฮ็ดละโงกป่นป่นบัดนี้ชวนบ่ชอนเพิ่นมา มาวังหันก็มืดละบ่ได้เพิ่นพี่น้องบ่พอเพิ่นเลย ตอนนี้เฮาก็จะเตรียมป่นเฮ็ดได้บัดนี้ เวลาก็มืดเข้ามืดเฮาละขำเฮาขำเฮาดึงเฮาดึงเฮาละ ยังบ่ทันได้ไปการเลย กินข้าวยาพุ่นละจะไปการ นี่อาหารแรกของเฮาก็แล้วแล้วเนาะมีหน่อไม้ไหลต้มกับป่นเห็ดละโงกที่บ่สอนเพิ่นเก็บมาบางหันไปเลาะยิงกะบีได้ยิงนกกะบีทื่อแล้วก็กินตะโคอันกะเหาะเหลือมื้อเย็นนี่ล่ะกับหอยล่ะมาพี่น้องกินข้าวเดียวตอนนี้เฮาก็กินข้าวอิ่มแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเฮาก็พักผ่อนจักหน่อยซุ่มเฮาสองคนก็จะหาไปการบัดนะตอนนี้คอยกับบ่สอนก็เตรียมจะไปการพุละเลาะการอยู่ตีนดงพุละเดี๋ยวไปรับชมรับเบิ่งเดี๋ยวเลยว่าคอยจะได้เผยกับบ่สอนมื้อนี้ได้หนูวายตัวนึงโอ้เกือบบีได้พี่น้องเลยมานี่ก็ได้หนูวายตัวนึงพี่น้องเลยไล่ครบเอาเกือบบีได้นี่ก็นะโอ้ชอนมันยิงสองคนยิงยิงยังมีถือคอยยิงซ้ำลังมีถือถือแล้วเนาะถือช่องบอดนั่นน่ะ
ที่ชาวบ้านเอาอยู่มันตกนี่อะไรมาต่อ
เออ ตัวนี้ตัวนี้ถือขามันตัวนี้ถือพี่แต่ยิ่งยิ่งถือขามันมีตาย
ตัดนะ ก็มาเลยหนูไหวเนาะ
ตอนนี้ก็ซุ่มเฮาก็ได้มาบอดแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้
ได้หนูวายตัวนึง
โห โอ้นะ
พอบ้างอยู่สองโตไม่ได้ยิงซ้ำมันลักพอเดินมันแจ้งนะเฮาก็เลยมาบัดนี้มาฮอดบอดละตอนนี้ก็ซุ่มคอยก็เต็มที่อยู่ที่นอนแล้วเรียบร้อยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้า พบเดี๋ยวไม่ คืนนี้ก็ ขอนอนก่อน เจอเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าพุ่นละ